วันนี้มาเล่น9 9 99 คืนกันนะ ทุกคน ของ นี่เล่น99คืน แป๊บหนึ่งนะ ขอคุยกับเขาก่อน หาว่าอยากเล่นกับคนไทย คอควายอยู่ไหน ว่าไง ไอมาลาย ทอทหาร ผมคนไทย คนไทย อุ้ยที่เล่น ไทยเหมือนกัน เรา นี่ไทย นะ ทิ้ง อืม อู้ได้ปืนแฮะ ไม่ชอบเซิร์ฟนี้แหละ ออกเซิร์ฟดีไหมเนี่ย ช่างมัน อู้ล่ะล่ะ ได้กระเป๋าเต็ม ว้าย ฮะ ฮะ เฮ็ดบ่เป็นเนาะ มันก็เลยทายจั่งซี้เฮ็ดบ่เป็น พอแล้ว อุ้ยนี่ไงงานวัด อู้ อยากเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า ไม่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ ถึงเจอคนไทยแล้วก็ช่าง เล่นเกมไหนดีนะปลูกสวนดีกว่า ว้าย นี่ทุกคน ดูสวนผมมีต้นนี้ด้วย แล้วก็ต้นนี้แล้วก็มีหมาป่าแล้วก็มีอู้ สถานะมาได้ ต้องไปเอาต้นนั้น ต้องไปเอาคนนั้นมา อึบ อึบอึบ อึบอึบโอ้ ขึ้นมาอย่างสูงเลยผมคน ได้มาแล้วลองขายดูดีกว่า ผลทอง ผลนี้ขายได้ราคาเท่าไหร่ครับ โอ้ยหลักล้าน ไม่ใช่หลักหมื่นหรือหลักแสนนี่แหละหลักแสน โอ้โห เนี่ยมีต้นนี้ด้วย มีสองต้นแล้วก็ต้นแก้วมังกรว้า เป็นไงสวนผมโหดเปล่า เนี่ย ดูดีกว่า อะไรวะน่ะ ไม่มีต้นโหดๆขายเลย <laughs> 6 7 ลอยกระทงไม่เล่น อะไรวะล่ะ ลองเล่นดูดีกว่า คล้ายๆ99ตั้งแคมป์ อยู่ให้ครบ99คืนเหรอ เฮ้ยมีอาชีพด้วย อันนี้15 บาทอาชีพ อาชีพหมอแบนเดด2เปล่า นักวางกับดัก นักตัดไม้ อุ้ยอาชีพคาร์บอย อุ้ยอัศวิน อุ้ยระเบิด อาชีพนักแฮกเกอร์ มันจะไม่มีคลาสไซบอร์กว้าอยากเล่นด้วย อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนใน99เขาใช้เพชรแฮะ อันนี้เขาใช้เงิน เรามาดูบ้างดีกว่า เล่นโอ้ ไม่ถึง 2,000 วัน ใครก็ได้ขอเล่นด้วยเย้ อยากเป็นอาชีพแฮกเกอร์จังเลย อัศวินก็ดีนะ อุ้ยเบียร์ จัวไปกินไหมพ่อ ว้าย กระสอบ พอดีน้องกระต่ายน้อย อุ้ยซากรถ6 7 โลสกาตาติโนเมโอเนโน ชิมินไฟเต็มเลเวล อุ้ยกล่อง ที่กู้ได้อันนี้ อะไรเนี่ย อุ้ยของใครเนี่ย ซ่อมใครเนี่ย คุกาโนบานาโนอะไร ตามหาเด็กเหรอ ตามหาเด็กที่หายไปมั้งคน99เลย4 คน หรือ5 คนไม่ได้ดู อุ้ยมีบ้านอะไรเนี่ย ไม่ซื้อหรอก อุ้ยเป็นผ้าพันแผล คล้ายๆใน99เลยมีหมาป่าเฝ้าบ้าน ใช่ อุ้ยชุดแพทย์ อุ้ยซ่อมอีกแล้ว อุ้ย ขนม อุ้ย ถุง15อุ้ยแคมป์ เราก็เจอห้องน้ำอุ้ยซ่อมอีกแล้ว อะไร
คิดถึงเธอจัง เป็นอย่างคือจังลาน บอกที่พอกัน เข้ากำใจบาละนอ เทก็บอก ที่รังเกียจยังนอ ที่สามีนอกคอ หลักฐานพยานนอกใจ จะตามโทรไป หัวใจอ้ายรอยร้าว บอกอยากยาว น้องเจ้าที่ฟังอะไร เรื่องเจ้ากับเธอแต่ก็ รักษาทางไกล มันหลายเทื่อละได้ ที่สามีของเจ้าคุมเธอ ใจ เห็น ทันมายังสงสาร อยากโทรติดต่อเบาหัวเขานั่งคุ้ม นั่งจอรอสายคอยทางว่าใจแหงหาของเธอเป็นยังเอ๋ยคิดเจอทุกเรื่องว่าใจมันเจ้าคิดแล้วบ่รัง พออยากจะโทรศัพท์ลงมาแต่มันแพ้สารสา
เย่อะไร มาดิเราเจอซ่อม จิ้มจิ้ม เฮ้ยโจร เออไปเลย มาสิ อ้า หูผ่อนแผลชุบอย่างนานเลย ชุบก็ได้เท่านี้
คนเก่า
โอ้คุยกองทองอ่ะ คุยขวาน ขวานดี โอ้โห ฝังลังโจรเยอะเลย นี่อะไรเนี่ย จะบอกนะว่าลองเก็บปืน เฮ้ยหอกกับลูกกระสุนปืน
มันบ่มีทางเศร้าดอกภูเขาเป็นทา จำได้เด้อจำได้หน่อยกินตาละมันยากบ่ ซา
มานี่สิเจ้าโจร หยุดนะ ข้าแล้ว ว่าย มาสิ มาสิ มาสิ
บ่อยากที่ของ
ใจหมด คุยล้อ คุย
เรื่องนายหลายร้อยตลาดถ้ามีโอกาสพวกเราก็ไป ไม่แพงค่าแรงเรื่องผลกำไรแบ่งปันกันไปสู้กันมาหลายปี เมื่อขายดีมีคนอื่นนายห้างค่าเกินค่าจ้างถือสมุดบัญชี นับเงินไปได้ คุณก็มีคนเขามีทีหากินกันไป ราคาวัวถูก มันวัวส่วนพวง เอาเชือกเป็นพวงเอามาผูกขายผู้คนขับรถก็ไป ไว้แบ่งปันกำไรน่าชื่นน่าทาน แต่อนิจจาเมื่อราคาวัวถูก แต่อนิจจาเมื่อราคาวัวถูกได้ห้องหูหากินบ่มาน เลยขาดลอยไปน้ำ เกิดเป็นตอนสามัญที่เป็นเรื่อง ถ้าไม่เป็นงานก็มีมั่นคง แต่จะลงราคาชีวิตแท้ หากินลำบากยากหลายที่แดงเขาขึ้นเขาแท้ยืนเย็นเย็น ฝนตกได้แรงน้ำแกงลอยตามก็พยายามที่มา ที่ก็ตามตลาดอุตสาหกรเทบางวันฝนเทเกียดกำมาคอยบางมือแดดตัวปานหัวสิแตก เขาแจกบ่นอเว้าเจ้าของ อาชีพสหกรณ์ก็มีทะเบียนรับรอง ชาวบ้านคนมองบ่เห็นความสำคัญ มาแก้ปัญหา ราคาวัวถูกให้สมกับยุคสมัยวิถีทัน เกษตรกรบอนรัฐบาลนายอ้อยพวกฉัน
เจอกล่องอย่างเยอะเลย
ชาวบ้านพะเพ สวย
พอดีเลย
เอาสวัสดี
ไฟจะดับ
พี่น้องในห้อยของเรานะครับ
อุ้ย
โอ้โห จบลงไปแล้วครับในช่วงแรก นี่ก็คือเพลงเปิดอัลบั้มของไอ้รุ่นขายทอง จากที่เปิดตัวไปแล้วมันบ่เป็นจังไดครับ ม่วนซื่นหัวใจให้พี่น้องมีความสุขนะครับพวกผมก็มีความสุขด้วยกันนะครับ เอ้าบ่ว่าหลายยายห่างครับ ชวด เอาชวดเลยครับเอาชวดอาจารย์ชวด ป้อยเป็นไม้กวาดชนิดดี
เฮ้ย ชุดเกราะ อุ้ย แมปนี้มันดีตรงกล่องหากล่องเยอะ แต่ที่ไม่ดี ก็คือพวกโจรหรือพวกคนชั่วอะไรเนี่ยมันเยอะ
ต้องการแนวใดเอาเอินใส่ใจ ทั้งที่หลายลูกขายก็ง่าย
ฟันเฟือง
ไปก็รอ คือง่ายขายดีมีคนพอใจเพิ่นเอาไปไว้
อะไรอะ
กาบอยกาแค่
ไฟเริ่มดับ
กาบอยกาแค่บอยกาบอยแข็งแรงทนทาน
ไฟดับเหรอ
ไม่ว่าหน้าแรงหน้าฝนใจดีใจสมงามเหมือนคนขายของ มือทำเงินพันกว่าคุณก็ถามหาอื่นใส่ตอนนี้ลองพบกับคนขายปล่อยเอาใจสักหน่อยโอ้เรื่องราคา ไปหาแล้ววาสนามาลืมไป ไปถึงกันได้เป็นอาชีพคอยสร้างเพื่อน
ไฟดับ
ให้เพิ่มคือซอยตามคนขยันหาเงินอย่าเงินเด้อดอก
โอ้ นั่นว่าแล้วไฟดับ
ขอแค่มองขอเพียงรอยยิ้มทั้งหลงสนิมหัวใจลอยนุ่มไก่คอยชีวิตห่างยังหลังอยู่เด้อไอ้จะเลิกหัวใจนุ่มไก่คอยไอ้จะเลิกหัวใจนุ่มไก่คอยจะให้คอยนั่นล่ะที่ใหม่มาแทนทองที่ใหม่มาแทนทอง
มีใครเลี้ยวซ้ 3เอง วัน สี่
อ้าวใส่หน่อยเร็ว สาวหนาเวทีฟ้อนน้องฟ้อน เอาลูกเด้อไอ้ใหญ่เด้อลูกเด้อลูกเด้อลูกเด้อ อยากได้น้อง คนไทยแต่ว่า มาสนใจไปถึงละเหมือนคนไทยคอย คุณตาคนปัดกวาดเพื่อก็ถามหานุ่มไทยคอยลองเบิ่งคนไทยคอยหัวใจก็ลอยตะเกิดลุงคงจาง ไปนาแล้วว่าสนามาเองมาแล้วไปเป็นกลางเสียเป็นคติคอยมานะเพิ่นเห็นแล้วเงินสื่อซอยกันคงขยันหาเงินอย่าหลงใจน้อง น้องแม่น้องแค่กันมองขอเพียงรอยยิ้มมาเป่าใส่หัวใจใจลอยนุ่มไก่คอยชีวิตยังห่างยังหวังอยู่เด้อไอ้จะเลิกหัวใจนุ่มไก่คอยไอ้จะเลิกหัวใจนุ่มไก่คอยจะให้คอยนั่นล่ะที่หมายมาแทนทองที่หมายมาแทนทอง
อืมเล่นแบบอื่นดีกว่า
สูงบนฟ้าหรือจะเลือกพักผ่อน สูงบนฟ้าทุกต้นร้อนโลกเล็กกันหน่อย เอาเดี๋ยวเขามาลูกเขยเดี๋ยวเขามา
อืม
มาป้อนใกล้ๆคนเฒ่านี่มาเอาไว้
อืม โอ้ยดันนะโอ้ดันนะดันดัน
กินเขาก็วางซ้ายบ่กินมันได้เพ่งก็ยุบก็ย้อน
เก็บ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  อ่า
บ่เคยเว้าลูกเคยดีบ่เคยเว้าลูกเคยดีอยู่มาตั้ง10 ปีอยู่
เขาบ่ได้อัดจังซั้น
ฮะ
เขาบ่ได้อัดจังซั้น
มาอ่านบ่เป็นเนาะ
ที่น้องขายที่ไม่ได้เอาเมียเก่าๆมีไปอุกแต่เอาเฮาเป็นแค่ลาปัจจุบันไก่ให้โลเป็นโสไว้ว่าเจ้าบ่เอิ้นเขาปากกา
แค่นี้เหรอทุกคน
ตาอ่อนนอนน้ำตาควาย